สวัสดีครับท่านผู้ชมเว็บไซต์ ThaiFranchiseCenter นะครับตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามาชมในส่วนของเว็บ thaifranchisecenter อยู่เป็นประจำเนี่ยก็จะเห็นแบนเนอร์หนึ่งนะครับโปรโมทเรื่องของธุรกิจแฟรนไชส์ร้านทองนะครับหรือว่าร้านขายทองนั่นเองนะครับก็อาจจะ ยังสงสัยหรือว่ายังไม่เคลียร์ในเรื่องของการทำธุรกิจรูปแบบนี้นะครับ แบรนด์นี้คือมีชื่อว่าซารีน่านะครับวันนี้ผมโชคดีมากเลยนะครับอยู่ในส่วนของงานมหกรรมแฟรนไชส์สร้างอาชีพครั้งที่ 18 นะครับจัดที่เซ็นทรัลเวสเกตนะครับก็วันนี้วันแรกเลย นะครับวันนี้โอกาสดีนะครับเจอกับคุณธนาวิทย์จำนงนะครับเป็นในส่วนของ Franchise Manager ดูแลภาพรวมให้กับบริษัท ซาริน่า กรุ๊ปจำกัดมหาชนสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
คุณธนาวิทย์ คุณธนาวิทย์นี่คุ้นเคยกันอยู่แล้ว
ครับ
เจอกันหลายงานเจอกันบ่อย
ครับ ครับ
<laughs> วันนี้กับซาริน่ากรุ๊ปที่ดำเนินธุรกิจในเรื่องของ แฟรนไชส์ร้านทอง
ครับ
เดี๋ยวถามก่อนว่าซาริน่าเนี่ย แบบเนี้ยความเป็นมาเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับครับซารีน่าเราเนี่ยอย่างที่บอกนะครับ
ครับ
ที่เราจะเห็นว่าเป็น Gold Business Solution
เออเออ
มันก็ตอบโจทย์ให้สำหรับนักลงทุน
ครับ
ตอบโจทย์ให้กับผู้ประกอบการที่อยากทำธุรกิจเรื่องของทองคำนะครับวันนี้ซารีน่ามี
อืม อืม
solution ทางเลือกให้เยอะแยะมากมายนะครับซึ่งเดิมทีซารีน่าเราเนี่ยแน่นอนก่อนที่จะมาเป็นซารีน่าเราต้องประกอบธุรกิจร้านค้าทองคำมาก่อน
ครับ อืม
ใช่ไหมครับ ร้านค้าทองคำของเราเราประกอบธุรกิจมาประมาณ30กว่าปี
โอ้
ซึ่งถามว่า30กว่าปีเนี่ยก็มีประสบการณ์แล้วก็มีโน้ตฮาวและมีทุกอย่างที่พัฒนามาเป็นระบบของซารีน่านะครับแล้วก็วันนี้มาเป็นซารีน่าซึ่งเป็น
อืม
Gold Business Solution ถ้ามองในเชิงลงทุนมองในเชิงของการทำธุรกิจที่อยากจะเป็นเจ้าของเหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่เหมาะสำหรับใครๆที่อยากจะมีเวลาในการทำงานแล้วก็สามารถที่จะ
อืม ครับ อืม อืม
มีเวลาในการทำอย่างอื่นด้วย
อืมอืมอืม
นะครับนี่คือคำตอบของซารีน่า
เออ เกิดมาแบบนี้เริ่มน่าสนใจแล้วครับคุณผู้ชมแล้ว
ครับ
ธุรกิจที่ว่าในส่วนของแฟรนไชส์ร้านทองเนี่ย
ครับ
ต้องถามก่อนว่า อันเนี้ยคือเรานำเสนอเรื่องของร้านขายทองหรือร้านทองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ครับใช่
แล้วความแตกต่างระหว่างร้านทองของเรากับร้านทองเจ้าอื่นนี่เป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับจะเห็นได้ว่าถ้าท่านผู้ชมมองร้านค้าทอง
ครับ
ปกติก็คือร้านค้าทองตู้แดงธรรมดานี่แหละใช่ไหมครับมันจะเห็นอาม่าทุกวันนี้อาจจะเห็นอาม่ากงนั่งอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ อ๋อ
ถามว่าคนรุ่นหลังรุ่นใหม่ๆอยากทำธุรกิจหรือเปล่า
อ่าอ่า
คนรุ่นหลังรุ่นใหม่ก็อยากทำนะแต่ไม่อยากไปนั่งเสียเวลาแต่เห็นว่ามูลค่าเงินต่างๆของร้านค้าทองเนี่ย
อ๋อ
อยากจะเปิดสาขาใหม่สาขาใหม่ไปเรื่อยๆ
ครับ
ถามว่าวันนั้นวันนี้มันก็ไม่ได้เป็นคำตอบสำหรับคนรุ่นใหม่
อืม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 
ใช่ไหมครับ และก็ต่างกันที่ว่าเราก็พัฒนาจากร้านค้าทองตู้แดงธรรมดา
ครับ
มาเป็นร้านค้าทองรูปแบบใหม่
อืม
อันดับแรกเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่า
เออเออความแตกต่างคืออะไรเอออ่า
ระบบของการตกแต่งร้านค้าทองของเราเนี่ยผมจ้างบริษัทที่มี
อ๋อ
ทำให้กับแบรนด์ดังแบรนด์หนึ่งก็คือ Starbucks ซึ่งแบรนด์ Starbucks เนี่ยสร้างสาขาที่สระบุรีเนี่ย
ครับ
ได้อันดับที่ 11 ของโลก ดังนั้นบริษัทนี้มาสร้างแบรนด์ให้กับเราแต่ถามว่าวันนี้เรามาเป็นไซน่าเนี่ยเราจดทะเบียนเป็นไซน่าขึ้นมาเนี่ยคือเราเป็นนิติบุคคลเจ้าแรก
ครับ
ที่ทำร้านค้าทองทำธุรกิจค้าทองเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยรัฐบาลเนี่ยบังคับให้ธุรกิจค้าทอง
อืม อืม
ธุรกิจแว่นตาธุรกิจร้านยาต้องเป็นนิติบุคคล
ครับ อ๋อ
ไซน่าจึงเป็นเจ้าแรกที่ทำเป็นนิติบุคคลแล้วก็ตอบโจทย์ให้กับผู้ประกอบการและที่สำคัญนะฮะคุณเอก
อืม อ่าอ่า
ที่สำคัญที่สุดก็คือระบบเทคโนโลยี
ครับ
ต่างๆหรือว่านวัตกรรมต่างๆที่เรานำมาใช้ในร้าน
ครับ
ปกติคุณเอกไปร้านค้าทองทั่วไปเนี่ยถ้าซื้อแล้วเนี่ยมีใบเสร็จไหม
บางไม่มีนะบางที่ก็เหมือนมีเหรอไม่มีนะไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีใช่ไหม ไม่มีใช่ไหม ตรงเนี้ยเรามีตั้งแต่ระบบการซื้อขาย
อ่าอ่า
ระบบการสั่งทำระบบการจำนำแลกเปลี่ยน
อ๋อ
ระบบทุกอย่างของร้านค้าทองเราเอาเข้าระบบหมด
อ๋อ
ดังนั้น
ระบบเป็นรูปแบบเลย
เป็นรูปแบบเลยสมมุตินะ
อ๋อ
ก็เรียกว่าระบบ MIS ของทางซารีน่าโดยเฉพาะที่ทำให้กับแบบร้านค้าทั่วๆไป
ครับ ครับ
ถ้าสมมุติผู้ประกอบการสมมุติคุณ X เป็นผู้ประกอบการนะ
อืม
คุณ X ก็อาจจะมี iPad เครื่องหนึ่งมีมือถือเครื่องหนึ่งสามารถตรวจสอบสามารถดูธุรกิจของตัวเองผ่านระบบได้หมดเลย
อ๋อสมมติเราเปิดช็อปซารีน่าปุ๊บ่
ใช
เราบริหารจัดการไม่จำเป็นต้องอยู่ที่ร้าน
ไม่ต้องเป็นอยู่ที่ร้านนะครับเพราะว่าเราจ้างคน
เป็น mobile เอาอืม
มาบริหารให้หมดแล้ว
อ๋อ
นะครับแล้วเรามีระบบ โดยเฉพาะระบบเทคโนโลยีที่สามารถตรวจสอบยอดสต็อก
ครับ
ตรวจสอบการขายตรวจสอบความเคลื่อนไหว
อ
ในร้านขืองตัวเองได้วันนี้คุณเอ็กซ์เปิดร้านอยู่ที่ไทยคุณเอ็กซ์อาจอยากจะไปต่างประเทศคุณเอ็กซ์ก็ไปได้โดยไม่ต้องนั่งกังวลอยู่ว่าเอ้ยร้านทองฉันเป็นยังไงนี่คือตอบโจทย์สำหรับผู้ประกอบการและมันจะตอบโจทย์สำหรับ
ม อืม อืม อ๋อ อืม
end user แล้วก็คือผู้บริโภคคนสุดท้าย
อืม
ผู้บริโภคคนสุดท้ายเนี่ยไซน่าพัฒนาจนถึงเขามีแอปพลิเคชัน
อืม
สมมุติผู้บริโภคคนสุดท้ายมีแอปพลิเคชันขึ้นมาเนี่ยจำนำร้านทองกับร้านเราที่กรุงเทพ
ครับ
อยากจะไปจ่าย ดอกเบี้ยที่เชียงใหม่ก็จ่ายได้หรือว่าจ่ายผ่านแอปพลิเคชันโดย e-payment ต่างๆเราก็ทำได้หมดดังนั้นนี่คือจุดเด่นของไซน่าแล้วก็สร้างความแตกต่างกับร้านค้าทองตู้แดงปกติทั่วไป
อ๋อ อ๋อ อืม อืม อืมเออเออนี้
ครับมันก็เป็นคำตอบให้กับแบบ
อืม
คนที่อยากทำธุรกิจ และก็บางอีกระยะหนึ่งก็อาจจะเป็นคำตอบให้กับร้านค้าทองเก่าๆที่รุ่นลูกรุ่นหลานไม่อยากจะเสียเวลาโดยมาซื้อระบบเราไปใช้แต่วันนี้เฟสแรกของเราก็คือเป็นระบบเป็นแฟรนไชส์ที่หา
อืม ครับ อืม อ๋อ คือ อ่าอ่าอ่า
partner มาทำธุรกิจกับเราแล้วคุณก็ลงทุนในเงินทุนที่อยากจะเลือกเอาเลยแล้วแต่แพ็กเกจที่มีให้
อ๋อ อืมโอเคพอเข้าใจแล้วคุณผู้ชมก็คือ concept ของซารีน่าประมาณนี้คือ
ใช่ใช่ครับ
อันนี้ต้องบอกว่า เราไม่ได้สร้างในส่วนของ business model รูปแบบใหม่ที่จะเพื่อกำจัดร้านทองแบบเก่าไม่ใช่แต่ว่าสามารถเป็น
ไม่ใช่ไม่
partner
เราไม่ได้ประกาศเป็นคู่แข่งใคร
ร่วมกันได้ อ่าอ่า
คุณจะเห็นว่าเราเป็นร้านค้าทองเดิมแต่เราพัฒนาร้านค้าเราเป็นร้านค้ารูปแบบใหม่
อ่า อ๋อ
และพัฒนาเทคโนโลยีขึ้นมา คุณจะเป็นทางเลือกให้คุณหรือเปล่าก็แล้วแต่คุณแต่เราคิดว่าเราจะเป็นทางเลือกให้กับคุณที่สามารถครอบคลุมในการบริหารจัดการร้านค้าทองที่ง่าย
อ่า ก็แล้วแต่ อ๋อ สมมุติ สมมติทายาทร้านทองเก่าๆตู้แดงหรืออากงหรืออาม่าอะไรแล้วทายาทเขาไม่อาจจะไม่ได้มีโน้ตฮาวหรือเอ้ยฉันไม่อยากขายไปวันๆแบบนี้แล้วอะ
ครับ ครับ
อยากจะ develop ตัวเองแต่ไม่มีกำลังไม่มีอะไรก็คือ
ปรึกษาเราได้หมดครับเราเริ่มตั้งแต่การจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลให้เริ่มตั้งแต่ดูระบบภาษีเริ่มตั้งแต่ระบบทุกอย่างของร้านค้าทองแล้วคุณอยากจะซื้อระบบบางอย่างก็ซื้อไป
สามารถมา contact ตรงนี้ได้อ๋อ อ๋อ ครับ
นะครับนั่นคือร้านค้าทองเดิมแต่ร้านค้าทองใหม่คือคนที่ไม่มีความรู้องค์ความรู้เรื่องพวกนี้เลย
อืม อืม อืม
เราเรียนรู้เราสามารถให้องค์ความรู้ตรงนี้ได้หมดเลยถ่ายทอดให้ระหว่างดำเนินการได้หมดเลย
เออเออ กำลังจะถามอยู่เนี่ยถ้าไม่ใช่ทายาทแบบรู้เรื่องทองแบบจ๋าๆเลยเนี่ยมาแล้วแบบมีแบบว่าเริ่มต้นแบบเอ้ยอยากทำร้านทองแต่ไม่ได้มีความรู้เรื่องทองเลยมันได้ไหม
ครับ ใช่ครับ ไม่จำเป็นต้องมีความรู้
อ๋อ
คนทั่วไปที่ทำร้านทองเนี่ยปกติเขาจะไปหาสถาบันเรียนใช่ไหมครับ
ครับ
วันนี้คุณไม่ต้องหาสถาบันเรียนซารีน่า เป็นองค์ความรู้ที่ให้คุณมาเรียนได้
มี training ด้วย
ใช่ครับซารีน่า
อ๋อ
training ไงสำหรับคนที่ไม่อยากทำธุรกิจก็ไม่เป็นไรแต่เรามีความรู้ที่ training เป็นจัดเป็นคอร์สให้
อ
และก็ถ้าสำหรับคนที่ทำแฟรนไชส์กับเราหรือทำเป็น
ืม
partner กับเราเนี่ย
ครับ
คุณก็มาอบรมองค์ความรู้ทั้งหมด
อืมอืม
อบรมการใช้เทคโนโลยีต่างๆของเราทั้งหมดก็พร้อมที่จะเปิดร้านได้หมดเลย
อืมอืม อืมโอเคอ่ะเริ่มสนใจแล้วเริ่มสนใจแล้วแล้วทีนี้อาจจะลงทุนอ่ะค่าแฟรนไชส์มีค่าเก็บโน่นเก็บนี่ยังไงบ้าง
ครับ ครับ
อ่า
คุณเอกครับถ้าผู้ประกอบการหรือว่านักลงทุนเนี่ยต้องมองสองมุมนะ
ครับ
มุมหนึ่งอยากจะวุ่นวายกับการบริหารจัดการเองหรือเปล่าอีกมุมหนึ่
อ๋อ อยากจะอิสระกับชีวิตไหม
งนะ อิสระกับชีวิตที่อยากจะมอบภาระให้ซารีน่าบริหารเองทั้งหมดผมก็มีให้
<laughs> มีสองแบบ
มีสองแบบซารีน่ามีให้
อ๋ออ่ะอ่ะคนอยากยุ่งก่อนอยากยุ่งก่อน
อยากยุ่งนะอยากยุ่งมาเลย6.5 ล้านกับ12 ล้าน
6 ล้าน
หรือว่า 3 ล้าน
5 12 ล้าน
5ตอนนี้มีอยู่3แบบ
เดี๋ยวนะเริ่มต้นอย่างนี้ต้องเริ่มต้น3
3 ล้าน 5 เริ่มต้น3
ล้าน 5สิ
ล้าน
อ่าอ๋อ
5แล้วก็6 ล้าน5 แล้วก็12
อ่า
ล้าน
อ่าโอเค
นะครับถ้าอยากได้ร้านเล็กๆในห้างก็เอาเลย3 ล้าน5
อันนี้คือหมายว่าคนที่ซื้อแฟรนไชส์ลงทุน3 ล้าน 5แล้วได้อะไรบ้างอ่าได้อะไรบ้างก่อนอ่ะตัวเริ่ม
ลงทุน 3 ล้าน 5เนี่ย เริ่มที่3 ล้าน5ถ้าสมมติอยากบริหารเองนะครับ
ครับ
ผมให้ สินค้า เป็นอัตราส่วนกับ ค่าแฟรนไชส์หรือว่าค่าองค์ความรู้ของเราเนี่ย60-40คุณได้คิดว่า60เป็นของใคร
60 40 60ก็ต้องเจ้าของแฟรนไชส์สิ
<laughs> 60% ผมให้ลูกค้าครับ
เอ้าเหรออ๋อ
ใช่ 60% มูลค่าของ3 ล้าน 5ก็อยู่ที่2 ล้าน 1คุณไปบริหารสินค้าในร้านเองได้เลย
อ๋อ อ๋อ2 ล้าน 1
แต่ส่วนอีก1 ล้าน 4ก็เปรียบเสมือนเป็นค่า
อ่า
ทุกอย่างของการตกแต่งร้านต่างๆโน้ตฮาวทั้งหมดที่เราจัดการให้
ตกแต่งร้านนี้ทางไหนเป็นคนดูแล
ไซน่าจัดการให้ทั้งหมดครับ
อ๋อตกแต่งร้านก็
เพราะเราต้องเอา pattern เราทั้งหมดต้องเอาดีไซน์ต่างๆของเราทั้งหมด
คือ cost เรื่องของ decoration ตกแต่งร้านทางนี้ดูแลให้
ใช่ ครับ ดูแลสมมติคุณเอ็กซ์บอกว่าคุณเอ็กซ์อยากจะเปิดร้านผมก็ให้อำนาจคุณเอ็กซ์เลยอยากจะตั้งชื่อร้านอะไร
อืม
ร้าน X แต่มี by ซารีน่า
อ๋อ
โดยการดีไซน์ออกแบบตกแต่ง ตามแบบเราหมดเลย
ไม่จำเป็นต้องใช้ซารีน่าแบบเต็มเต็ม
ใช่ คือเราบังคับเลยก็คือคุณ X ใช้ชื่อร้าน X แต่ by ซารีน่าก็คือเป็นแบรนด์ซารีน่าอยู่
คือจะใช้ชื่ออะไรก็ได้ต้องลงท้ายว่า
ใช่
by ซารีน่าหน่อย
ซารีน่าใช่ครับ
แล้วรูปแบบร้านก็จะเหมือนกัน
เหมือนกันทุกสาขาครับใช่
อ๋อ
แต่ว่าถ้ารูปแบบในห้างเนี่ยคุณได้พื้นที่ลักษณะอยู่ข้างเสาหรือว่าลักษณะ stand alone อะไรต่างๆตรงนั้นเราปรับให้ได้
เออ เออเออก่อนโอเคผมปิ๊งนิดนึงรบกวนคุณธนาวิทย์อธิบายหนึ่ง
นะครับ ครับ
ผมปิ๊งไอเดียเรื่องของเอ้ยอย่างนี้เวลาเราขายทองอ่ะเออแล้วราคาทองราคาขายอ่ะราคากลางอ่ะมันคือ
ครับ อ่า ครับ
ใครกำหนดหรือยังไง
คือ
เออ
เราบอกแล้วว่าเรื่องของการทองการซื้อขายทองนะ
ขอเป็นความรู้ไว้หน่อยนะอ่า อ่าอ่า
ไซน่าเองไม่ได้เป็นคนกำหนด
อ่า
ร้านทองทั่วไปก็ไม่ได้เป็นคนกำหนด
ครับ
สมาคมค้าทองคำเป็นคนกำหนดราคาใช่ครับ
เป็นผู้กำหนดเลย เพราะฉะนั้นร้านทองก็ต้องขายเหมือนกัน
ต้องขายตามราคาของสมาคม
อ๋อ
แล้วได้จากไหนคุณจะคิดว่า
ฮะ
ขายไปได้จากไหน
ขายไปได้ไหนคืออะไรอะไม่เข้าใจคำถามคืออะไร
กำไรได้จากไหน
เออกำไรจากไหนอะ
กำไรก็ได้จากค่ากำเนิดไงครับที่เขาบอกว่า
กำเนิดใช่ไหมเอ
ค่ากำเนิดเท่านั้นเท่านี้ของแต่ละรายนั่นแหละครับ
อ เออเออที่เป็นทองรูปพรรณอะไรอย่างงี้ใช่ไหมค่ากำเนิดไป
ใช่ครับแต่ในธุรกิจทองผมบอกตรงๆเลยว่า
เออเออ margin ส่วนใหญ่มันอยู่ในกำเนิดจริงเยอะใช่ไหมหรือไง
ส่วนใหญ่แหละครับการซื้อขายอาจจะเป็นไม่มากกว่าการจำนำไม่มากกว่าการแลกเปลี่ยนและไม่
อ๋อจำนำแลกเปลี่ยนน่าจะ
มากกว่าธุรกรรมอื่นๆ นะครับ
อืมอืมอืม
ประมาณนี้ครับ
ตรงนั้นจะโอเคกว่าเข้าสู่รูปแบบที่สอง
ใช่ครับ โอเคครับ
คนอยากอิสระกับชีวิต
อยากอิสระชีวิตเนี่ยมอบหมายให้ไซน่าจัดการให้เองหมด
เอาเงินมา
เอาเงินมา3.5 ล้านให้ทางไซน่าจัดการ
เอาก็อันนี้ก็3.5 ล้านเหมือนกันเหรอ
ใช่ครับ3.5 ล้านให้ไซน่าจัดการให้
อ๋อ
แต่ว่าคุณก็รับผลตอบแทนเป็นรายเดือนแต่รายเดือนเนี่ยรับผลตอบแทนมูลค่าเท่าไหร่ยังไงเนี่ยไซน่าต้องดูสถานที่ก่อนแล้วก็ต้องประเมินก่อนว่าควรที่จะตอบแทนให้คุณเท่าไหร่
อื
เสมือนคุณซื้อคอนโดซื้อคอนโดปล่อยเช่าแต่บริษัทนิติบุคคลจัดการให้
ม อืมอืม
ไปหาค่าเช่าให้คุณโดยคุณไม่ต้องไปยุ่งอะไรจัดการทั้งหมด
อืมอืม
ไซน่าก็เปรียบเสมือนอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมโอเคอันนี้พอ get เข้าใจอยู่ว่าอย่างนี้ก็คือแทบจะไม่ต้องแต่ว่ามีเรื่องแอปเรื่องอะไรให้มอนิเตอร์ดูได้
ครับ ไม่ต้องทำอะไร มีมอนิเตอร์ให้ได้ใช่ครับ
เรื่องยอดขาย
ครับยอดขายต่างๆ
แล้วอย่างนี้หมายถึงว่าเขาจะเป็นการดูแลสาขานั้นๆไปเลยหรือว่าไง
แต่จริงๆระบบมอนิเตอร์ของแพ็กเกจเนี่ย
อ่า
จริงๆคุณก็ไม่ต้องมารับรู้อะไรต่างๆเพราะว่า
ครับ
คุณไซน่าจะกำไรไซน่าจะขาดทุนแต่ไซน่า ตอบแทนให้คุณอยู่แล้ว
คือทุกเดือนพูดง่ายๆเหมือนเป็นเงินที่เหมือนปันผลยังพูดอย่างนั้นได้ไหม
ครับ ใช่
เหมือนคืนกลับมาให้อย่างนั้นเหรอเขาเรียกเป็นอะไร
แต่ว่าขึ้นอยู่กับ การประกอบคุณประกอบการของคุณก็คือ
อ่า
ร้านนี้ก็เป็นของคุณแต่ว่าบริหารจัดการโดยไซน่าความเสี่ยงอยู่ที่ไซน่า
อ่า อ่า
คุณไม่ต้องรับความเสี่ยงแค่นั้นนะครับคุณอยากจะเลือกความเสี่ยงก็คุณก็จัดการไปคุณไม่อยากเลือกความเสี่ยงให้ไซน่าจัดการไป
อ่า อย่างนี้ สมมติผมเป็นคนซื้อแล้วผมจะไม่ทราบว่าเอ๊ะซารีน่าดูแลดีไม่ดีนี้ยังไงเหมือนว่าดูแลทุกสาขาเหมือนกันหมดหรือว่าไง
เหมือนกันหมดครับทุกสาขาครับแต่ถ้ารูปแบบของการ
อ๋อ
ที่คุณให้เราบริหารนะคือไซน่าอยู่ในมือไซน่าไงความเสี่ยงก็อยู่ในมือไซน่าผลประกอบการจะมากจะน้อยก็อยู่ที่ไซน่า
อ่า อ่าอ่า อ๋อ อ่า
ครับแต่ถ้าอีกแพ็กเกจหนึ่งคุณไปบริหาร
อ่า ครับ
6 ล้าน 5 12 ล้านเนี่ย
ครับ
ตรงนี้ก็ โนว์ฮาวทั้งหมดระบบการบริหารจัดการทั้งหมด
อืม
ไซน่าเป็นคนดูแลให้
อืม
สอนให้ตั้งแต่การดูทองสอนให้ตั้งแต่คนขายสอนให้ตั้งแต่ผู้ประกอบการให้ทั้งหมด
อ๋อทองจริงทองปลอมอะไรก็ต้องดูเป็น
ใช่ครับต้องดูเป็นนะครับในสัดืส่วนของ6
อ ม
ล้าน 5เนี่ยถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยผมให้ตัวราคาตัวสินค้าเนี่ยให้ไป 40% กับลูกค้า
อ
ไปืบริหารเองนะเพราะว่า
ม อ๋อ
60% เนี่ย ตัวของไซส์ขนาดใหญ่เนี่ยมันเป็นต้องดูแลในตัวระบบเยอะ
ข้อนั่งเยอะ
เยอะพอสมควรเพราะว่าระบบของเราไม่ว่าจะเป็นการเช็คสต็อก
อืมอ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นการเช็คเรื่องของทองที่เรารับมาจากโรงงานมาสู่ไซน่าแล้วก็จ่ายสินค้าไปตรงไหนยังไงเนี่ยระบบตรงนี้
อืม อืม
RFID มันสามารถตรวจสอบได้หมด
อืมอืมโอเคทีนี้ถามนิดนึงอย่างเรื่องของทองที่เรานำมาจำหน่ายหรือขายหรือแลกเปลี่ยนอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ใช่ครับ
ทองนี่มันเป็นทองเป็นแบบประเภทไหนยังไงบ้างความบริสุทธิ์เป็นยังไงอ่า
ตรงนี้อย่างที่ผมบอกคุณ
อ่า
เอ็กซ์ตั้งแต่แรกว่า
อ่า
ตัวทองถึงยังไงก็แล้วแต่เนี่ยสมาคมเป็นคนควบคุม
ควบคุม
ครับทองมันก็เป็นทองอยู่ในตลาดนี่แหละ
ทั่วไปเหมือนขายทั่วไปงั้น
ทั่วไปนะครับมันขายทั่วไปซึ่งไซน่าก็เป็นคนจัดการให้คุณคุณทำธุรกิจร้านค้าทองคุณไม่ต้องไปหาแหล่งทองไซน่าจัดการให้นะครับแต่ราคาทองมันก็
อ๋อ อืมโอเค
control โดยสมาคมอยู่แล้ว
อืมก็เป็นมาตรฐานของเขาไป
ครับ
อืมโอเคนะครับคุณผู้ชมก็ค่อนข้างเป็นรูปแบบการลงทุนที่มีทั้งให้เลือก แบบ
3.5 ล้าน
ดูแลเองนะครับหรือว่าแบบทางให้ซารีน่ามอบหมายซารีน่าเป็นคนดูแลให้ ท่านก็จะสบายขึ้นไปพอสมควรเลยแหละ
ครับ
นะครับแต่อันนี้ก็ต้องดูเรื่องของเงินลงทุนด้วย
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่าสตาร์ทที่3.5 ล้านขึ้นไป
ครับ
นะครับอ่ะทีนี้ คนที่สนใจและหรืออยากจะกริ้งกลางโทรไปสอบถามก่อนว่าเออรูปแบบอยากลงลึกเลยอ่ะเป็นยังไงหรือยังไงหรือจะเข้าไปดู
ครับ
shop ตัวอย่างอะไรมีรูปแบบร้านตัวอย่างยังไงบ้างครับ
นะครับได้เลยไซน่าตอนนี้เรามีสาขาของเราเองเป็น3สาขานะครับ
อืม
แล้วก็เราจะบอกแล้วเราทำโมเดลต่างๆทั้งหมดให้มันเหมือนกันทุกๆสาขาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ยินดีที่จะให้ท่านผู้ชมเนี่ยโทรมาสอบถามที่ทางเราหรือว่าอยากจะไปเยี่ยมสำนักงานใหญ่หรือว่าอยากจะไปเยี่ยมร้านค้า
ครับ อยู่ที่ไหนอยู่ไหนอ่าได้เลยได้แจ้งเลย
สำนักงานใหญ่เราอยู่ที่ตึกทิปโก้นะครับ
go
ตึกทิปโก้พระราม6แล้วก็ถ้าเกิดอยากจะดูสาขาเนี่ย
อืม ช็อป
ช็อปนะครับเอสพลานาดแครายเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นไซน่าเต็มตัวเพราะว่าคือร้านค้าทองเดิมเราที่เราพยายามปรับให้เป็นไซน่าทั้งหมด
ช็อป อ๋อ สเปนาดแคไล เออครับ
แล้วก็ภายในปีนี้ก็จะเห็นรูปร่างจริงของไซน่าที่เป็นแบบโมเดลที่ผมออกแบบมาทั้งหมดให้เห็น
เป็นแบบใหม่เลยอ๋อเอสพนาดแคไลก็มีชั้นสองเจอเลย
เป็นแบบใหม่ทั้งหมดเลย นะครับ ชั้น2ครับชั้น2 ครับเจอเลยแล้วก็ถ้าเกิด
เออดีดี
อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรยังไงก็ในเว็บไซต์ของเราเราก็มีให้
มีให้สนใจกิ้งกลางเบอร์โทรเลย
นะครับ เบอร์โทรผมนะครับ 0865055596 นะครับแล้วก็ถ้าดูในเว็บไซต์ก็
อ่า ครับ
www.sarinagogroup.com นะครับ
อ๋อต้องมี gogroup.com ด้วย
ใช่ sarinagogroup.com
อ่า
หรือว่า ผมก็ลงโฆษณาผ่านเว็บไซต์ต่างๆเข้าไปดูได้เลยในไทยเว็บไทยแฟรนไชส์ก็มีอยู่
ไทยแฟรนไชส์เซ็นเตอร์ก็มี
นะครับเพราะว่าลูกค้าสนใจเยอะมากครับตอนนี้
เยอะมากนะ
วันนี้ลูกค้าโทรสอบถามข้อมูลวันหลังเนี่ยผมก็อาจจะแจกจ่ายวันเวลาให้ไม่ทันก็อาจจะมีไปเสริมเพิ่มเติมให้ในแต่ละวันก็นัดล่วงหน้ากันได้เลย
อ๋อ อ่า แล้วมี Special Offer ด้วย
ครับใช่
สำหรับคนที่ดูผ่านคลิปนี้นะครับจากหรือว่าบอกว่าดูจาก thaifranchisecenter ก็ได้เป็นยังไงนะครับ
ถ้า thaifranchisecenter ของพิเศษใช่ไหมสำหรับลูกค้า
พิเศษพิเศษ
สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้านะครับปกติผมให้จอง100,000นะ
จอง100,000
จองแล้วทำสัญญาภายใน15วัน
5 วัน
วันนี้ของซารีน่าที่จะให้กับ thaifranchise เนี่ย
ครับ
ให้จองแค่50,000นะครับ
อ๋อลดเงินจองลงไป
จอง 50,000นะครับแล้วก็ถ้าจอง50,000ทำสัญญาภายใน15วัน
5 วัน
ให้ทองเลยฟรี1บาท
ได้ทองฟรี
สร้อยคอทองฟรีเลย1บาท
อ๋อ1 บาทอ๋อ
นะครับแล้วก็ตัวค่าแฟรนไชส์ในปีแรกเนี่ย300,000 บาทเนี่ยซารีน่าไม่เก็บ
เอ้ยไม่เก็บค่าแฟรนไชส์ปีแรกด้วยเหรออ๋อเออดีดีดี
ค่าแฟรนไชส์ปีแรกนะครับ 300,000นี่ลดให้เลยและก็ที่สำคัญที่สุด
มีอีก
6 ล้าน 5 มูลค่าสินค้าที่คุณได้2
6 ล้าน
ล้าน 6ใช่ไหมครับ
ครับ
ผมตอบแทนให้มากกว่าดอกเบี้ยธนาคารเพราะว่าค่าเสียโอกาส ปกติถ้าคนทำธุรกิจอื่นเนี่ย ในภายระยะเวลา6เดือนผมมอบร้านให้เนี่ย
อืม
บริษัทก็จะตอบแทนเป็นดอกเบี้ยธนาคาร
อืม
แต่ผมตอบแทนเป็นสินค้าคืนให้
อืม
ประมาณ 260,000 อันนี้ฟรีในไซส์6
260,000
ล้าน 5
เฉพาะไซส์6.5 ล้านเท่านั้น
price 12 ล้านฟรีมากกว่านั้น
มากกว่านั้นอีก
ให้มูลค่าสินค้าไป 540,000 เลย
อ๋อ 540,000
เพิ่มเติมไปแสดงว่าถ้าคุณลงทุน12ล้านก็เกือบล้านแล้วที่คุณได้ไป6
เพิ่มเติม
ล้าน 5ก็ได้ก็ประมาณ
อ๋อ
6-7 แสนแล้ว
6-7 แสนนะเยอะ
เป็นสินค้าเปิดร้านเลยภายใน6เดือน
โอ้ให้เยอะให้เยอะโอ้ถือว่าโอเคนะเขานั่งเยอะเลย
ครับ แต่
เออเออก็นั่งเยอะ
ปีหน้าผมคิดว่าโปรโมชั่นนี้คงไม่มีแล้วนะ
ไม่มี ก็ต้องติดต่อก่อน31 ธันวาคม
ใช่ครับ
2559ว่าเถอะ
259 ครับ
เราต้องแจ้งด้วยจากไทยเมเตอร์ถึงได้อันนี้
ใช่ thaifranchisecenter ครับ
อ๋อโอเคโอเคนะครับก็ท่านผู้ชมครับก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจนะครับแฟรนไชส์ร้านทองนะครับก็ในตลาดเนี่ยพูดถึงแฟรนไชส์ร้านทองนี่ น่าจะยังไม่มีแบรนด์ไหนที่ รุกขึ้นมาทำในส่วนของการตลาดเต็มตัวเท่าซารีน่าณเวลานี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์แฟรนไชส์ที่น่าสนใจวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณธนาวิทย์เป็นอย่างสูงเลยที่ให้ข้อมูลเรื่องของการลงทุนด้วย
ครับ
ครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
นะครับท่านผู้ชมครับก็ใครที่ติดตามผ่านเว็บ thaifranchisecenter เนี่ยตอนนี้เราเปิดช่องทางใหม่เป็น LINE แอดนะสามารถ add ได้เลย LINE แอดแล้วก็ตามด้วยไทยแฟรนไชส์นะครับมีข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจแฟรนไชส์งานออกบูธอบรมสัมมนามากมาย วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ